เพราะว่าอาจารย์ประมวลเดี๋ยวจะให้อาจารย์ประมวลได้ได้เกตยาธรองค์ที่สองนะครับ ครูศรีธรรมโชติ ครับ พระครูถวายเจ้าปัดก่อนเอาพนักงานถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อย เอาพระเดี๋ยวเอากล้องถ่ายพร้อมกันเลยนะครับ อ่ะอีกคนหนึ่งนะ ครับโอ้ พี่หลวงมาพี่หลวงกัน อ่าหลวง อาจารย์อาจารย์พระครู ลองลองลองชดลองชดมานี่ เอานะครับนี่นี่นี่เป็นลูกศิษย์อาจารย์ประมวลทั้งหมดเลยนะครับนะครับ หนึ่งสองสามสาธุ ครับ เจ้าคณะจังหวัดชุมพรเจ้าวาดวัดราชบูรณะพระรามหลวงจังหวัดชุมพร จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอกราบนิมนต์ ลำดับแรกก็นำต่อไปก็ขอเชิญคณะศิษยานุศิษย์ที่เป็นบรรพชิตทั้งหมดนะครับมา ขอขมา อาจารย์ประมวลนะครับมาตรงนี้เลยนำโดยดรชาญชัยนะครับลูกศิษย์ที่ ที่มาเลยครับมาทั้งหมดเลย เนาะ เตะมาครับโยกนะครับนั่งนี้นั่ง กราบให้สวยๆนะกราบให้สวย เป็น ผู้สอบ
ถวิลในภาวนา จริงๆแล้วผม อยากจะพูดอย่างยิ่งนะครับว่า น้องๆทั้งหลายเนี่ย ขอเวลาสักนิดนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาฉัน ก็ผมอ่ะไม่มีเงินสักบาท ที่เดินทางมาเนี่ยเอาแต่ตัวกับหัวใจมาเลย นั่งรถหินวัด เป็นต้นพร้าว ต้นตาล พระเดชพระคุณ ต้นปาล์ม ความรู้สึกเก่าๆเกิดขึ้น ผมก็ต้องขอบคุณหลวงเกิน ที่ รวบรวมน้องๆท่านทั้งหลายดอกเตอร์ ไม่เข้าร่วมซ้อมรับปริญญากับเขาเหรอ อาจารย์ผมโธภควา พุทธังภควัน
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสัง
วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะปริมังพลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติ ระลัง
สรณังคัจฉามิทุติยมิตัมมามิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมิสังฆังสรณังคัจฉามิวิสุทธิ พี่สาวเสียเลยพามาอยู่น้องคนเล็ก ติโนนะโมพุทธายาราชาสรตนาตยานต ภะกานะสกินโมกา ภะกาเวนะวิกาจันตุปันตวานโม การานุวาเวนะสุวรรณิโหตุสัพพตานโมกา สเตเทนะวิเตมิโห มิเต ทวา เสวนา ยปาลานังปันติตานันยเสวนาปุจาจะพุทธมังปฏิโรปเตสวะ ปัญญวินโยจะสุเสกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลาสสังฆโมอนาคุลาน มา โหอนวาจานิกัมมานิเอตัม
ขอเชิญได้นำ ที่ทั้งหมดนะครับเป็น คณะศิษยานุศิษย์ของท่านอาจารย์พระประมวล โกวิโทนะครับหรือนายประมวลยั่งยืนในปัจจุบันนะครับ หนึ่งสองสามสาธุนะครับ นำโดยอาจารย์พระมหาปรีชาจักรวโรรองเจ้าคณะจังหวัดชุมพรนะครับ ลำดับต่อไปจะเป็นการถวายจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมนะครับถวายสาธุนะครับ ก่อนที่จะเป็นพิธีกรวดน้ำรับพรนะครับต่อไปขอ และกราบ ครับแล้วอีกรูปหนึ่งนะครับขอเจริญพรเรียนเชิญอาจารย์สุเทพสุขล้อม
ขอโอกาส พระเดชพระคุณ ราชวิจิตรปฏิภาณเจ้าคณะจังหวัดชุมพร ท่านอาจารย์พระครูบัณฑิตธรรมธาดา รองเจ้าคณะจังหวัดชุมพร พร้อมด้วยพระเถรานุเถระ พระสังฆาธิการเจ้าคณะอำเภอ ตลอดถึง ทุกๆรูป และเจริญพร ญาติโยมทุกท่าน โดยเฉพาะ ท่านอาจารย์ประมวลยั่งยืน ซึ่งเป็น บุคคลสำคัญ สำหรับวันนี้ กระผมและอาตมาภาพนะขอ โอกาส ได้ กล่าวตามที่คณะศิษย์ ซึ่งมีความประสงค์ จะให้ มาพูด เล่าเรื่อง ซึ่งก็ดูเวลาแล้วการประมวลยั่งยืนได้มีสุขภาพแข็งแรง มีสติปัญญาแจ่มใสมากยิ่งขึ้น ขออนุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยดลบันดาลให้พระ ให้ท่านอาจารย์ประสบสำเร็จสมปรารถนานะสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเทอญ
รพ พระเดชพระคุณ เจ้าคณะจังหวัดชุมพร แล้วก็พระเถระทุกเถระทุกรูป ก็ตามที่ อาจารย์ พระครูนพลท่านแล้วก็ได้มีโอกาสมา พอบอกว่า มาร่วมงานอาจารย์ผมก็ รีบมาเลยนะครับ แล้วก็ ขอบคุณทุกท่านที่ได้มาร่วมงานด้วยครับก็ขอโอกาสพูดแค่นี้ครับ
โรงเรียน วัดปากน้ำชุมพร บรรดาคณะศิษยานุศิษย์ ใน อาจารย์ประมวลยั่งยืน ศรี ปริยัตยาภิมลได้ปรารภถึงเรื่องของ แม้ว่าจะป่วยก็ยังทำงาน ปฏิเสธไม่ได้ไม่สบายก็ยังทำงาน แล้วทำงานร่วมกัน สมัยก่อนอยู่ที่วัดขันเงิน ในฐานะที่